ครับแน่นอนว่าตอนนี้หลายๆคนคงโฟกัสเรื่องของการสรรหาโค้ช
ครับ
ในแต่รุ่นอายุของทีมชาติไทยวันนี้ ท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับผม เกี่ยวกับโค้ชใช่ไหม
หนึ่งเกี่ยวกับโค้ชด้วยแล้วก็
อ่า
หนึ่งวลีที่เขาเปรยๆมาคือฟุตบอลเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกพัฒนา
ครับ
ในยุคของเขาก็เป็นได้
อาจจะใช้คำว่าประสบความสำเร็จได้ไหม
ประมาณนั้น
อ่า
ที่ก้าวพัฒนาก้าวไปสู่แบบในระดับที่หลายๆคนเนี่ยตั้งความหวังไว้เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นนายกมา2ปี
คาดหวัง นะครับ ก็ครึ่งทาง
ครึ่งเหลืออีก2ปี
ครับ เขาพูดว่าประมาณว่า
ประมาณว่าฟุตบอลเนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ยเขาใช้การพัฒนาเนี่ยอย่างน้อยต้อง5ปีต้อง10ปี
ซึ่ง5ปีกับ10ปีเนี่ยมันเป็นระยะเวลาที่มากกว่า ตำแหน่ง
ใช่ใช่
นายกสมาคมฟุตบอล
ถูกต้องเพราะว่าในปีนี้ถูกเปลี่ยนมาเป็น4ปีเขาจะบอกว่าโอเคละผมทำงานเนี่ยมันเต็มที่อยู่แล้วแต่คุณต้องหลายๆคนเนี่ยต้องการให้มันก้าวกระโดดหรือว่ามีการกระตุ้นในว่า
ครับ
จะพัฒนาเรื่องนู้นทำไมฟุตบอลไม่เปลี่ยนไปทำไมองค์ประกอบอย่างนั้นอย่างนี้ เขาบอกเวลามันน้อย
เวลามันน้อยแสดงว่า ก็มีแนวโน้มหรือเปล่าว่า ถ้าเกิดหมดเวลานี้
อืม
เขาบอกว่าฟุตบอลอาจจะพัฒนา หลังจากยุคเขาใช่ไหม
อ่า
แสดงว่าก็เป็นการตั้งคำถามว่าอ้าวอย่างนี้จะไม่ทำฟุตบอลต่อหรือเปล่า
อันนั้นก็น่าคิด
ก็มีโอกาส
เพราะว่าลองเปรยๆมาอย่างนี้หรือว่าเอ๊ะจะ4ปีเลย
ครับ อ่า
แล้วจบแล้วจบกัน หรือว่า มันจะเป็นแค่ช่วงเวลาของคำพูดในณเวลาช่วงเวลานี้
ครับ
ต่อไปก็อาจจะมีแบบว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการถูกพัฒนาไปเรื่อยๆจนที่สุดวาระแล้วเดี๋ยวว่ากันต่อในช่วงนั้นหรือเปล่าหรือยังไงต่อไปนะฮะอันนี้ก็ ต้องรอดู
ใช่ครับ
นะครับทางท่านนายกเองแล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลเองเนี่ยว่าจะมีทิศทางในการพัฒนาเนี่ยโดนใจแฟนบอล
ใช่
หรือว่ามันจะเป็นไปยังไงบ้างต่อจากนี้ครับ